เปิดตำนาน อีสานนั้นมีควายใหญ่ ก้องไกล ควายไทยมีมาช้านาน ห้าพันปี ควายนี้คู่ถิ่นอีสาน เป็นตำนานแห่งบ้านเชียงไทยดังไกลทั่วโลก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คน
คน
ควายใหญ่
ควายใหญ
มื้อนี้นะคะ หลังจากเลาะมาจากอ่า
โอหมอโอ
อ่า คอกของนะพี่หมอโอมานะคะเขาก็เลยมาเบิงคอกในตำนานอีกคอกหนึ่งของหนองบัวลำพูนะคะ
ครับ
ก็คือ
บอแมนของตำบลพูดหรอครับ ของภาคอีสานเลยนะครับ เสี่ยอุ๋นนี่คือตำนานของควายงามนะครับ ถ้าคนเล่นควายงามไม่รู้จักเสี่ยอุ๋นไม่รู้จักพี่อุ๋นนี่ก็ถือว่าโอ้ยังมาถึง แกนแท้ของควายงามภาคอีสานนะครับเพราะว่า ควายแต่ละตัวที่ผ่านมือพี่อุ๋นไปไม่ได้ระดับแกนแชมป์ของนั่นครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่นะครับแชมป์แกนแชมป์ก็ยังเหลือให้เขาเห็นอยู่คือแก้วขวัญกับบิ๊กเบิร์ดนะครับไปเบิ่งว่าควายพี่อุ๋นสิใหญ่สิงามซ้ำใดนะครับ สายพันธุ์ อ่าอีสานผสมอุทัยนะครับสิใหญ่สิงามซ้ำใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ
ไปเบิ่งกันค่ะ
พี่อุ๋นสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมพี่อุ๋นนะครับคอก ใจแสวงฟาร์มนะครับคอกที่ว่าเป็นตำนานควายงามควายอีสานเลยนะพี่อุ๋นเนาะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
<laughs> พ่อพัน ครับไปพี่อุ๋นแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ครับ ครับสวัสดีครับ ผมอุ่นใจแสวงฟาร์มครับ ผม ควายไทยไก่ชนครับ สายเลือดสอมีสุวรรณ
อืม ครับใครสนใจไก่ชนนะครับสนใจควายกัน
ครับผม
มาหาที่ที่ที่หนองบัวลำพูแต่ว่าช่วงนี้กะอยู่ห่างกันนิดนึงนะครับเพราะว่า
ครับได้ครับผม ครับ แม่น
<laughs> โรคระบาดอยู่
ถอยยังไงนะถอยยังไง
เพราะเป็นยังครับ คืออย่างซี่ครับพี่อุ่น
ครับ
ควายที่เคยอยู่กับพี่อุ่นมานี่มีตัวไหนที่เป็นตำนานทั้งตัวผู้ตัวแม่
อืม เป็นควายที่ที่สร้างชื่อกับผมเนาะครับเนาะ
แมน
อ่ะเดี๋ยวไล่ไล่เริ่มต้นเลยก็
ยุคแรกเลย
แรกๆเลยก็คือสร้างชื่อตัวแรกเลยก็คือทอฝันครับ
โอ้ท้อฝัน
ขายไปตอนนี้ก็เซเบอร์ครับค่าตัวก็คือ้ขายไปล้านล้านกว่าบาท
โอ
อือหือ
ลากว่าบาทท้อฝันลูกผู้ใดพี่
ทอฝันเป็นลูกเจ้ากล้วยหนองบัวลำพูครับ
ครับกับแม่นี่แม่อยู่นี่วะ
แม่แม่แม่จะอยู่น้ำเสียธนาครับ
อ๋อ
อยู่
อ๋อแม่อยู่กับเสียธนาแม่เงินเนี่ยเนาะเป็นบ่
แม่วาสนาครับ
แม่วาสนา
ครับผม จะมีทอฝันแก้วฟ้า
อยู่กับเสียธนา โอ้แก้วฟ้าอยู่นี่วะ
ครับ แก้วฟ้าก็ไปจากนี้ครับ อยู่น้ำท่านนายกเอกครับอยู่ที่
แมน เอกสอนสิริสอนสิริฟาร์ม
ครับสอนสีฟาร์มบ้านสร้างปราจีนครับ
บ้านสร้างโอ้
แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็นบิ๊กไม้หนึ่ง
บิ๊กอุทัยล่ะบิ๊กไม่นึง
ครับบิ๊กไม้หนึ่งหรือบิ๊กอุทัยตอนนี้ครับ
โอ้
ครับผม
แต่อะไรมาก็มีแต่โคตรควายนะทุก
ครับ
นึกว่าปัจจุบันนี่ก็เป็นน้องเป็นโคตรควายอยู่เลยนี่
ครับ ตอนนี้ก็มีโอกาสได้เลี้ยงก็คือ แก้วขวัญครับ
แก้วขวัญ
แก้วขวัญของ นาดาว
อ๋อ
ครับ บ้านสวนดวงดาวครับ
ครับ
แล้วก็มี บิ๊กเบิร์ดครับ
แม่ของแก้วขวัญอยู่นี่ปะ
แม่แก้วขวัญอยู่นี่ครับเดี๋ยวจะ
อ๋อ
พาเบิ่งด้านใน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแก้วขวัญนะครับแก้วขวัญเนี่ยก็เป็นควายเผือกอีกตัวหนึ่งที่โอ้งามแล้วก็ชนะควายดำ
ครับ ครับ อ่า
เป็นแกนแชมป์จากสนามแล้วแก้วขวัญนี่
แมนครับ แก้วขวัญแกนแชมป์ได้แกนแชมป์หนึ่งสนามครับเป็น
หนึ่งสนาม
เป็นควายเผือกตัวที่สองที่ได้แกนแชมป์
อืม
รองต่อมาจากแก้วฟ้าครับ แก้วฟ้านี่จะเป็นควายเผือกตัวแรกที่ชนะควายดำแล้วได้แกนแชมป์ครับ
ได้สนามมาตรฐานเนาะ
ครับในสนามมาตรฐานแล้วก็จะมีแก้วขวัญเป็นตัวที่สองครับ
ต้อง ต้องถึงว่าสนามมาตรฐาน
แล้วก็ควายควายดัง
โอ้
ๆ อีกหลาย ๆ ตัวก็เช่น ฟ้าใสครับแชมป์ควายเผือก
อ่า
ก็ไป
ฟ้าใสฟ้าใสอยู่
ฟ้าใสเสียเต้ยเจ้าตากครับ
เจ้าตักอ๋อตัวแม่เนาะ
ครับ ตัวเมียครับ ออกไปจากนี่
เอาไปจากนี้
แล้วก็มีแชมป์ควายเผือกอีกตัวหนึ่งก็เป็น ไอ้น้องหงแดงของน้ำไหมพงศักดิ์แก้ววังชัย
อืม อ๋อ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 หงแดงหงแดง
นี่ก็แม่เพื่อนแม่เพื่อนจะอยู่คลองนู่นครับ
ของน้าไหม
ครับ แล้วก็จะมีพวก ละอองดาวกับแมนครับ
ลองดาวของพี่โต้ง
พี่โต้งมาริสาฟาร์มแชมป์ควายเผือก
<laughs> ว้าย
แล้วก็เป็นสิงหาอีกกับแมนครับได้แชมป์อยู่
โอ้ ผ่านของนี่หมด
แมนครับได้แชมป์อยู่สกล
แสดงว่า ใครที่อยากได้ควายสายเลือดแชมป์ต้องมาหาพี่อุ๋นนะครับแล้วอยู่คอก
ครับ แมนครับ แล้วก็ยังมีอีก
<laughs> ไล่ ไล่มาภาคอีสานโอ้
หลายๆตัวครับ ครับ
ผ่านมือนี่มาเกินยี่สิบปีควายแชมป์กับพี่อุ๋นนี่ถึงปะถึงยี่สิบปะ
ผมว่าเกือบเกือบครับ เกือบเกือบ
เกือบเกือบเนาะ
แมนครับก็
ถือว่าเป็นตำนานการเลี้ยงควายเลยพี่เนาะ
หลายตัวอยู่ครับ แมนครับ
อืม กูใช้ควายงามหมดแหละ คนหนึ่งของภาคอีสานนะครับอ่ะเดี๋ยวมือนี่พาเขาไปเบิ้งที่คอกนี้นะครับพี่เบิ้งทรงงามหลายเดี๋ยวเข้าไปดิ
<laughs> ครับ ได้ครับ เดี๋ยวพาบังคอกแม่พันธุ์ครับ
ตอนนี้เหลืออยู่จากแม่พี่
ตอนนี้เหลืออยู่สิบกว่าแม่ครับสิบกว่าแม่
โอ้ โหมีแต่แม่อางงามๆเท่านั้นเลยเอาแม่แม่แรกแม่
ตัวนี้เป็นเป็นแม่วงครับแม่วงกับ
แม่วง
เป็นควายอีสานบ้านเฮาครับควายหนองบัวลำพูเลยครับ
อืม
ตั้งแต่ผมเลี้ยงควายตัวแรกๆเลยครับ
อ๋อแม่แม่พันธุ์ตัวแรกไว้เถอะ
แม่พันธุ์เป็นตัวที่สองที่ซื้อมา
แม่วงดิคุณคุณเฮ้ยพี่โต้งเราบ่อยฟังเป็นเป็นแม่นี่บ่ที่พี่โต้งซื้อไป
เป็นแม่ของน้องขวัญใจที่พี่โต้งเพิ่งขายไปให้ ป่าย่าวครับ
อ่าปลายาว
ครับ
ปลายาว
เป็นแม่ของต้นกล้าครับตัวเนี้ย
อืมเทวารักษ์ฟาร์มเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ แบ่งให้พี่โต้งไปก็ได้กลับมานี่ก็ได้เป็นลูกแม่วงกับสิงหา
โอ้
ของพี่โต้ง
ยี่ลูกสิงหาเหรอพี่ดิ
ครับลูกสิงหาครับ
อืมสีเป็นจั่งซี้โลดลูกสิงหา
โอ้ลูกสิงหานี่กระดูกดีมันว่าผมเก็บกระดูกดีเนาะ
ออก เหลี่ยมตัวลำตัวปิ๊เป๊ะสวยงาม
เออ
กระดูกแค่หลังกว้างครับ
กระดูกดีไหม เออ
อุดมทัศน์มีครบ
พี่ต้อยครับว่ามาหยามลูกพี่ต้อยเลยนี่ลูกพี่ต้อยงามงามครับ <laughs> หลานพี่ต้อย
ครับ
มาตัว
เก็บกระดูกดีทุกตัวลูกสิงหา
ลูกแม่วงกับพี่เดี๋ยวตัวนี้ตัวแม่พ่อม
ครับลูกแม่วงตัวเมียครับ
อื
สี่เดือนกว่าๆแล้วมั้ง
ม ที่ถึงกว่า
สี่เดือนกว่า
ป้าสมบูรณ์แข้งขาดีแม่แม่นี่ก็ให้ลูกดีใช่ไหมวง นึกว่าควายอุทัยวงเขาเห็นหน้าตา
ครับให้ คือเพื่อนได้ ตัวนี้จะเป็นลูกผสมอุทัย
อ๋อ
อุทัยกับอีสานครับรอบหน้าเดี๋ยวเขาเติมอุทัยเข้าไปอีก
โอ้ลูกเป็นไทยดีขนาด ตัวนี้แม่วงนะพี่นะอายุมันจะแต่ยี่สิบแล้วป่ะตัวนี้
ครับ เกือบแล้วครับเกือบแล้ว
<laughs> เขาจะซิจดกันแล้ว
ครับ ครับพ่อเพิ่นก็เป็นแชมป์
พ่อเพิ่นตัวไหนตัวนี้
ของงานขอนแก่นแต่โดนครับผมผมไล่ว่าได้แต่ว่า
อืม
เจ้าของเพิ่นบอกว่าพ่อเพิ่นประกวดได้แชมป์งานขอนแก่น
อืม
อีนี่แต่ก่อนมาซื้ออีเก่าเป็นลูกตัวที่เก่าแม่มันได้ลูกสิบเจ็ดสิบแปดตัวนะ
เป็นลูกตัวนี้ก็ โอ้
เล่านี่ให้ลูกปีละลูก ครับให้ลูกแม่เพิ่นกระท้องตัวนี้ท้องบิ๊กเบิร์ดแล้วครับ
อือหืออ่ะเดี๋ยวไปเบิ้งบิ๊กเบิร์ดพี่เดี๋ยวเบิ้งชุดนี้กันอันนี้แม่แม่อย่างครับนี่
ตัวนี้เป็นพี่สาวของหงแดงครับ
อ๋อเป็นพี่สาวของหงแดง
ครับ ตัวนี้เป็นแม่ของแม่เผือกเลยเป็นแม่ของย่าย่า ย่าย่าตัวที่ได้แชมป์ค่อยเผือกครับแม่ย่าย่าคุณนี่เป็นแม่เพิ่น
อ๋อ
ครับของของเสียไข่ครับเป็นแม่ย่าย่าเสียไข่
แม่นี่วะ แม่ย่าๆเสียไข่มาตัวนี้
ครับลูกชายเพิ่นตอนนี้อยู่น้ำน้ำใหม่ตัวหนึ่งรู้สึกขายไปแล้วมั้งครับ
ก็ขายขายขายไปรู้สึกว่าจะไปบ้านร่มเย็นบ่โคราชมั้งตัวนั้น
แม่ครับ ตัวนั้นเป็นเป็นแม่แก้วขวัญครับตัวนั้น แม่แสนรัก
แม่สูงสูงไงดีแล้วพี่เนาะแม่มันเกือบร้อยห้าสิบแม่ถึงจะได้
ครับ อยู่ร้อยสิบตอน อยู่ตอนนี้นะอยู่มาร้อยยี่สิบกว่าๆครับแต่ก่อนได้อยู่
โอ้อายุหลายเนาะ
แสนร้อยยี่สิบ แม่ของแก้วขวัญเป็นควายชลบุรีเลือดลอยเลยครับ
พื้นดีขนาดเนาะพี่ตัวนี้
ครับ ก็ส่วนทรงลำตัวก็จะโอเค ก็ชลบุรีทั่วไป
ตอนนี้ห้องอะไรอยู่ตัวนี้
ตอนนี้ท้องบิ๊กเบิร์ดครับประมาณห้าเดือน
โอ้ เอาเบิ้งลูก
ประมาณที่เดือนกว่าๆครับ
ถ้าได้ถ้าได้ลูกเพืองดีว่าน่าจับตาเว้ย
นี่ครับน้องสาวแก้วขวัญ
ฮะ
น้องสาวแก้วขวัญกับแสนอุทัย
โอ้ แต่เราให้ลูกเผือก
แสนอุทัยครับเจอกับแม่แก้วขวัญออกมาเป็น
โอ้งามเลย
ตัวนี้ครับ
อายุหลายไปไหนเลย
ตัวนี้น่าจะห้าเดือนกว่าๆ
ห้าเดือนกว่า
ครับ
ปาโถขึ้นเย็น <laughs> อ่า
มันจะไล่ๆกันลงไปครับอายุช่วง
กระดูกดีนะพี่เนาะ
ครับ
ส่วนหลายแล้วแสนอุทัย
ซื้อซื้อว่าใช้ได้อยู่ครับ
ตัวนี้ก็ลูกแสนอุทัยแบบกับแม่เออตัวพุ่นตัวพุ่นตัวพุ่นกับแม่แดงตัวนั้น
ตัวพุ่นแสนอุทัยกับแม่เผือกครับ
กับแม่เผือก
ครับตัวนี้กับแม่เผือกตัวนี้ครับตอนบางทีมันท้องเสียครับ ตัวนี้หายดีแล้วครับ
ลูกตัวไหนตัวลูกแสนไทยคือกัน
ตัวนี้แสนอุทัยไงครับ
เนี่ยแล้วก็ปูพบแสนอุทัยหมดเลย
แม่นครับมันจะหมุนเวียนหัวพันธุ์มาเรื่อยในทีมงานครับ
อ๋ออันนี้ผสมตัวหรือผสมหลอดพี่ทุกเลย
รอบ ผสมตัวครับนี่นี่นี่ตัวรอบนี้ปูบิ๊กเบิร์ด
อ๋อแสดงว่า อื
บัตรที่นี่ก็รอบก่อนปูเงินอุทัยจริงๆครับ
ม
หมุนเวียนสับเปลี่ยนกัน
มาคอย
ยกย้ายไป
ง่ายจากการบริหารจัดการเนาะ
ตอนนี้เงินอุทัยก็ไปอยู่ครับเซเบิร์ดครับ
ครับแมนแมนนะ
ครับพุ่มกับเอาแสนอุทัยไปบิ๊กเบิร์ดมานี่เดี๋ยวก็จะหมุนเวียนกันไป
อืม ตอนนี้ผู้อ่าอยู่กับพี่เอกว่าแสนอุทัย
แม่นครับอยู่กับท่าน
ร้องกันเอง
พุ่มกับเนครับ
ครับ
เปิดจักโตบ่คะนี่
เปิดราคาป่ะครับ
ซุมนี่ จ้า
กะ ตอนนี้ที่เหลือยังไม่มีเจ้าของก็
มีตัวไหนพี่
เหลือแค่ตัวเนี้ยครับ
อืม
เปิดด้วยลายมาเลยตัวนี้เปลือกตัวนี้
กับบ่แพงครับ
ลูกแสนตัวไหน
พูดคุยกันได้ครับบ่แพง
วะหลัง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 ไม้วะ
ครับ ได้ครับบ่แพง
โอ้ เพื่อเสียแซมเลยเสียแซมตัวไหน แซมควายงาม
นี่ที่ตัวนี้เลย
โอ้แต่งามเป็นตัวผู้ด้วยแซมตัวนี้
ตัวนี้ไงครับ
นอกนั้นจองหมดแล้วแม่นบ่คะ
ติดนอนติดจอเออเออตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ แต่ตัวนี้มันจะมีตำหนินิดนึงครับ
เป็นอย่างนี้ครับ
ท้องมันโดนจิกครับก็ปล่อยไปเกินเนื้อมาหลายแล้ว
อ๋อ
อืม
ไปสำหรับผู้ที่
ไปคุ้มฝูง
ต้องการเอาไปทำสายคุ้มฝูงเนี่ยตัวนี้สบายเลย
ตัวโอ้เหลือตัวผู้เนาะ
คือเสียดายเสียดายมากเลยตัวนี้
มันมันมันผิดมันเป็นที่แล้วพี่
อืม
มันเป็นผนังช่วงท้องอย่างนี้มั้งครับครับแต่ว่าถามว่า
เย็บเย็บเดียววะ
ถ้าเย็บก็ได้ครับแต่ผมไม่เย็บผมไม่อยากไปเฮ็ดเพิ่นแต่ว่า
เนาะมันหน่อยอยู่เนาะ
ถามว่าการใช้ชีวิตเพิ่นบ่มีผลหยัง ครับแต่ว่าจะดูบ่สวยงามคือ
อ๋อฉีกน้ำแล้วมาดิ
โอ้ย ประมาณสองเดือนกว่าแล้วครับ
อ๋อ
แต่แรกๆก็น้อยๆ
มันเลยอ๋อแทงขาไหม
ก็เลยจริง น่าเสียดายมากเลยครับตัวนี้ซื้อสำหรับผู้ที่เมียพันธุ์ ต้องการไปคุ้มฝูงบ่ซีเรียสเรื่องการประกวดนะตัวนี้ดีดีมาก
อืม
กระดูกมันใหญ่มาก
โอ้แต่ดีโอ้มาครับ เอาเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ นี่ครับเอกเอกลักษณ์จุดเด่นของสิงหา
โอ้พี่จะค่ายอยู่ผมก็เห็นลูกอยู่กล้องพี่ต้อยอยู่
ไปเบิ่งคอกอื่นบ่
แม่วงแม่วงก็จะท่าแบบนี้สิงหากับแบบนี้ที่เรา
เข้าไปในดงค่ะโพดย้าน
มันเลยเป็นความลงตัวระหว่างอีสานกับอุทัยแค่นั้นแต่ถามว่า
<laughs> ย้านเขา
เรื่องโครงสร้างกระดูกเขาอาจจะยังบ้านในนั้นแต่ผมจะเอามาปรับกับความบิ๊กเบิร์ด
กระดูกกลางๆเนาะพวกนี้เนาะแต่ว่าเก็บเนื้อเก็บอย่างรายละเอียดเป็นควายงามได้ละไป
ครับแมน ได้ครับมันจะได้อุดมทัศนีเรื่อง
อืม
การรายละเอียดต่างๆครับกล้ามนงกล้ามเนื้อเก็บกระดูกดี
โอ้ถ่ายงามถ่ายงามถ่ายงามตัวหน่อยเลย
ครับเขาเติมพวกโครงสร้างดีๆมาปรับ
สีจั่งซี้โลดเนาะลูกสิงหา
โอ้
แมนครับ
บ่แม่นว่าย้อนน้ำเดะต้องสีจั่งซี้
ลูก ลูกไม่หาโคตรจะเหลืองทุก
สรุปแล้ว
ออกเหลืองเนาะสีเหลือง
ตัวเลย
โอ้ไม่หาคนกระดูกดีครับ
แล้วก็ สิงหามันเป็นเป็นการผสมสวะผสมผสานระหว่าง แม่หางคดซึ่งเป็นสายเลือดไทยตัวใหญ่บวกกับปูเบิ่มซึ่งเป็นควายที่
ควายอีสานเนาะ
ควายอีสานที่ได้คะแนนประกวดสูงที่สุดนะฮะ
อ๋อได้ ว่าได้เป็นควายตำนานแล้วไปนะ
ตำนานเลยครับปูเบิ่มฮะ
ผู้เบิ่มนี่ แต่เหลือเมื่อกี่ตัวซ้ำลูกผู้เบิ่มตอนนี้เหลือสองสามตัว
แม่นครับป่ะป่ะ ออกนอกคอกแบบนึงในคอกแบบนึง
ป้าเหนียว ควายมันธรรมดาควายสี่เดือนในขนาดนี้ กระดูกเพิ่นเก็บดีขนาดนี้สิงหากระดูกกลมเลยกลมกริบเลยบ่มีบ่มีโพเลยอ่ะ
ครับเนี่ย
กลมกลึงนะ
ครับ
ครับตัวนี้ซื้อไหนก็พี่อยู่คนตัวนี้
เป็นควายตัวแรกซื้อมา เลี้ยงนะครับนะสามหมื่นเก้าพันบาท
นะขายตัวว่าสามหมื่นเก้าเลย
ได้กำไรยังไง ผมซื้อมาแต่ตอนอายุแปดเดือนกว่าๆเกือบเก้าเดือน
สามหมื่นกว่า
อืม
ครับแยกนมมา
ตัวนี้นี่ลูกแม่สร้างเนาะเป็นไงพี่
แมนครับของพิจารณาไม่สร้างพิจารณา
ของพี่นะแล้วก็พอมันตัวไหนตัวนี้
พอมันเป็นเพิ่มโชคแชมป์ปีห้าหกครับ
โอ้เพิ่มโชคซีพีนี่ว่ะ
แมนครับ
ปาดโท
ซื้อแม่หยังคะนี่
ตัวนี้ชื่อแม่พลอยครับ
แม่พลอยโอ้สูงใหญ่ดีขนาด
แม่พลอย
เป็นแม่ควายที่ถือว่าเป็นแม่ควายที่ให้ลูกตัวหนึ่งล่าสุด
เนาะ ได้ได้ลูกอีกตัวแล้วตัวนี้พี่
มันหกเจ็ดตัวแล้วครับ
ปาตัวอยู่เสแน่ลูกเพิ่นนี่
ต้องต้อง ลูกตัวล่าสุด ไอหมอบีทเพิ่งขายให้ปลาเง่าไปนะครับตัวผู้
อ๋อ
ที่ลูกกับบิ๊กอุทัยอะครับบิ๊กแม่นึง
อ๋อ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 
ครับ เพิ่นจุดเด่นเพิ่นคือสูงยาวครับ
ขอกันดีนะ
แต่จุดด้อยเพิ่นก็หลายอยู่
ระวังเด้อ
โอ้ย
จับขาค่อย
สงเขาไหม
จับเข้าเลย
โอ้ ป้าโถ มึงบ่ร้อยหกสิบพุ่งป่ะนี่
ลองจับอีกตอนนึงก็จะดี
จากฝั่งซ้ายครับ
ตอนนี้ท้องสิบเดือนแล้วครับ
ห้องตัวไหนพี่
ท้องกับบิ๊กเบิร์ดครับเดี๋ยวจะมาลองเบิ่งใส่กับบิ๊กเบิร์ด
โอ้โหบิ๊กเบิร์ด โอ้ แสดงว่าบิ๊กเบิร์ดต้องมีดีแล้วว่าบิ๊กเบิร์ดผูกผม น้ำเชื่อมียังมีบิ๊กเบิร์ด
บิ๊กเบิร์ดยังครับต้องรอรอรออยู่อีกสักหน่อย
แล้วอีกโดนปะ อยากได้เลยเนี่ย
อยาก จริงๆอ่ะอยากรีดน้ำเชื้อสักสามปีกว่าน้ำเชื้อจะได้เป็นน้ำเชื้อที่คุณภาพดีครับ
อืม
ครับน้ำเชื้อแข็งแรงคุณภาพดี
ควายตัวแรกของพี่อุ่นซื้อมาสามหมื่น
สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
ให้ก็ได้หาพันขายมาครับตอนนี้ <laughs> โอ
ถูก้ใจให้ฟรีครับ
ใจฟรี
แต่ว่าตอนซื้อที่แรกเขาว่าเป็นบ้านะมันเป็นควายควายน้อยเนาะ ช่วงนั้นมันโซโซ่มาเล็กน้อยแยกคนจับแยกนมมาใหม่ครับ ซื้อมาจากซื้อมาจากไสรู้ครับซื้อจากนนทุนฟาร์มครับของพอสงเนี่ย
แต่ว่าเฮ็ดเงินได้หลายล้านแล้วตัวนี้เป็นบ่ อ๋อซื้อมาจากพ่อสง
ครับ ครับแบ่งต่อจากผสม
เพราะว่าไม่สร้างเนี่ยเป็นของสงมาก่อนเนาะแม่ของ
แม่นครับเคยเป็นของพี่ประหลัดหนึ่งน้ำนะ
โอ้
พอสงแล้วก็ไปอยู่กับใส่อีกอะหมุนหมุนเวียนเปลี่ยนมือกันไปกันมา
โอ้แต่คนงาม ใหญ่ครับ ใหญ่บ่อังลืม
เป็นลูกผสมอุทัยอีสาน
ไม่อีสาน
ครับ
เพิ่มโชคมันอีสานเนาะ
แม่นครับเพิ่มโชคกับ
ซึ่งเป็นของสมัยเมื่อก่อนมันเพิ่มโชคเป็นบ่
เป็น อืมตัวเนี้ยผมผมผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่า บ้านเกิดเพิ่มโชคเนี่ยพอมันอยู่ อยู่บ้านคอนี่ครับบ้านคอของโป้เนี่ยต้นกำเนิดมันพวก
โบเนาะ
พวกไอ้ มันมีบักแสงอาทิตย์เพิ่มโชคพวกเนี้ยครับ
อ๋อรุ่นเดียวกัน
ครับของตะจิตบ้านคอ
อ๋อตัว
ไป
แต่เห็นว่าแม่มันอยู่บ้านคอแต่พอมันเป็นควายของพ่อครับแต่สมัยตะกี้มันมีควายฝูง
อ๋อ
ครับก็ออกไปจากนี่แหละสมัย
ออกมายาวพี่อุ่นนี้กัน โอ้โหไปหน่อย
ออกมาโหลด
แกงฟันน้ำนม
แกล้งแกล้งเด็กน้อย
นี่ มาพอแล้วครับ มือหน้าไม่ตำนานนะครับผู้ใดก็ต้องก้าวถึง นะครับ
เรื่องควายแกนแชมป์เยอะเลยครับ
ตาสัง เเลี้ยงควายแกนแชมป์มาประมาณสิบกว่าตัวแล้ว <laughs> ตัวนี้ตาสังก็ฮอดแกนแชมป์มาแต่ตัวนี้
ตัวนี้เป็น <laughs>
ท่านได้ขอประกวดเที่ยวว่าพี่ว่าตัวนี้
ไปไปแล้วครับตัวนึงครับบิ๊กเบิร์ดไปไปรอบนึงแล้วมัน
ไปไปงานไหนวุ้นี่
งานขอนแก่นครับ
อ๋อ
เพิ่นเพิ่นโชว์สเต็ปอยู่เพิ่นประเดิดเลย <laughs> ครับเพิ่นงอแงอยู่ตื่นสนามเลยครับ
โอ้โหเป็น เป็นงอแงอยู่ อ๋อถูกหนาเขาไหม
ฟันหักพอดีครับตอนไปประกวดงานขอนแก่น
ตอนนี้อายุอย่างเดือนแล้วครับตัวนี้เกือบปีแล้ว
สองปีสองปีแปดเดือนครับ
สองปีแปดเดือน
ครับ
ตีนใหญ่ให้ใหญ่มา
อ๋อมึงตีนดูมึงขา
เขา
เป็นลูกตัวไหนครับพี่เนี่ย
ตัวนี้เป็นลูกเงินอุทัยครับป๋าเงินครับของท่านผู้กำกับอเนกครับ
โอ้ลูกป่าเงิน
ครับ
โอ้จะมาสูงครับเนาะตัวนี้ไหมร้อยเท่าไหร่ดิหกสิบสามหกสิบสี่เท่าไหร่ดิ
น่าจะเฉียดเฉียดร้อยหกสิบนี่แหละครับโดยประมาณนะแต่ว่าผมก็บริวัติ
ขอวัดได้ป่ะพี่ดิ
ได้ครับแต่ตลับเมตรเลยครับ
ได้เอาแต่อะไรมาดู
ได้ครับวัดได้
พร้อมบ่นี่
ความตลอดไอ้
พร้อมอืม
ที่ได้เห็นเลยว่าตัวนี้
ลองตลับเมตร
ควายสองปีเจ็ดเดือนนะครับมึง
ครับ
อย่าไปซูนคิงมัน
นี่
บิ๊กเบิร์ด
เฮ้ย เดี๋ยวไปลุกไปไปไปโชว์รอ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 
ไม่ยังหรอก เทียบโดยประมาณก็ได้ครับ
ตอนนี้อยู่ประมาณร้อยหกสิบ
อันนี้อยากรู้คือกัน
หกสิบหกสิบสอง
อ่าได้ถึงแล้วครับร้อยสองได้ครับ
ถึงถึงถึง
ช่วงนี้เพิ่นกำลังโตเร็วบ่ค่อยบริวัติเพิ่นจักเทื่อครับก็จะสั่ง
อ๋อ
สองปีแปดเดือน
เขาไหม เขานี่ถอดแบบปันลุงเพชรนะ
แต่น้อยๆแต่น้อยๆแบบ <laughs> เขามันใหญ่ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ ตัวเพิ่นใหญ่มาซ้ำเขาแล้วครับ
โอ้หนาเขางาม อัตลักษณ์ครบแล้วครับตาแต้มแก้มจ้ำครบแล้วตัวนี้ หลังตรงเป๊ะสันประบูพร้อมไม่ว่า
ด้านหลังตรง
แต่สังว่าเนี่ยตัวนี้ ตั้งแต่เลี้ยงมาเป็นไง
มันก็เลี้ยงแต่ก็นิสัยดีอยู่เดะ
<laughs> เบาหน่อยจักหน่อยนะครับ
เออ เดี๋ยวนะครับมือหน้ามือตำนานครับแต่สัง
<laughs> นิดนึงลูกนิดนึง
ก็ สูงใหญ่ครับ
อ่ะก้าวเดียว ปึ๊บ
แต่ว่านิสัย
พอกำลังขึ้นเนาะ
ครับคอ
นิสัยบ่ นั่น
คอกำลังขึ้นกำลังมารอ
ครับ ขึ้นอีกน้อยกับพวกนี้
รออยู่นิดนึงครับเดี๋ยวที่น้ำเชื่อครับ
ร้อยหกสิบห้าบาทแล้วตัวนี้เนาะ
ผมมาได้ครับ
ได้อีกหาเซนหกเซน
ตอนนี้อยู่ประมาณตันเอ็ดแล้วครับ
โอ้ควายหนุ่ม
กำลังขาขึ้นนี่ครับน่าจะน่าจะ
นี่แหละช่วงนี้ไงช่วงนี้สองปีสองปีหาสี่ปีนี่แหละควาย
ตันสามขึ้นนะครับ ครับ
เริ่มเต็มที่มันสิสามเริ่มเริ่มจะเต็มหกเดือน
ผมต้องการเอาเพิ่นมาปรับเรื่องกระดูกโครงสร้างขึ้นไปอีกครับเพราะว่าผมมองแล้วว่า ตอบโจทย์เรื่องโครงสร้างของผมได้
แล้วการผสมนี่รับผสมรับผสมโตป่ะตัวนี้พี่วุ้น
ก็มีบ้างครับให้ครับ
ทีมงาน
เครือข่ายสมาชิกเข้า
อืม
ที่ได้ตรวจเลือดตรวจอย่างมากคือ
อืม
ตรงตัวเรือมาก่อนเนาะ
ครับก็
ถ้าถ้าเปิดผสมอยู่ตัวละเท่าไหร่ตอนตอนนี้พี่
ก็ คือก็ต้องขออนุญาตทางเสเบิร์ดนะ <laughs> แล้วก็
อ๋อ อ๋อเสียเบิร์ดเสียเบิร์ด
ครับโดยมากก็มิตรภาพพวกกันเพราะได้ค่าอาหารกันไปซื้อครับ
อืม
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 เดี๋ยวน้ำเชื่อเสียเบิร์ดน่าจะ
อันนี้เป็นไฟของเสียเบิร์ดนะตัวนี้
แม่นครับ บิ๊กเบิร์ดมีสุวรรณ
โอ้บิ๊กเบิร์ดสวิสวรรณ โอ้งามครับแต่ถ้ามีจำเชื่อนี่คือดี
จุดจุดเด่นเพิ่นครับ
บ่พอบ่พอขาย
ตอบโจทย์เรื่องกระดานครับ <laughs> ใหญ่มาก
ประมาณเจ็ดนิ้ว
กระดูกแข้งขา
โอ้
ถ้าอายุเยอะพวกนี้อลังการมากเลยครับ แค่เขาก็เป็นแสนนะพวกนี้
<laughs> เขาใหญ่ละเขางามพร้อม
น่าสิใหญ่ไปไหนด้วยนะครับ
แม่นใหญ่ใหญ่พี่ใหญ่ใหญ่ครับ
สุดยอดค่ะ
มองไปเห็นนะครับบิ๊กเบิร์ดนี่ก็คือ
อืม
สายเลือดเพิ่นนะครับเนาะ
ไปเลือกแมน
บิ๊กเบิร์ดเป็นลูกแม่สำลิดแม่สำลิดก็คือ แม่ของอังเปาตัวที่อยู่น้ำน้ำและพี่พัดน้ำครับ
อ๋ออ๋อแม่อังเปาแม่นางที่พัดแม่เผือกเนาะ
ครับผม เป็นลูกแม่สำลิดอยู่ข้อคุ้มกับอเนก พอกับป๋าเงินอยู่ข้อคุ้มกับอเนกครับ
อ้าวแล้วมาโตอยู่กับป่าเสียเบิร์ด <laughs> โอ้ไงครับ
หมุนเวียนแบ่งกันไปครับพี่น้องครับ ปรับแก้เรื่อง เรื่องไหลยก เรื่องหลังแอนได้ครับพวกนี้กระดูกสันหลังตรงเป๊ะ
เรื่องคูบสูงตัวนี้เนาะ ไว้ทำมองแก็บแก้สบายหลังเป๊ะเลยนี่ตัวนี้
ครับ แก้ได้ครับ แล้วก็พวกพวกข้อบางๆนิดหน่อยครับไอ้พวกเนี้ย
สารตัวมูพร้อม
ปลาเงินนี่คือข้อนี่เนื้อดีแล้วครับ
อันนี้มันเย่ก็พอแล้วบ่อย่างเงี้ยก็ฝังเงินแล้ววะเนาะ
ใหญ่
ง่ายกว่าแหละครับ
ใหญ่กว่า
อืม เนี่ยก็หลายพร้อมดิ
ปลาเงินน่ะตัวบ่ค่อยใหญ่ครับแต่เป็นควายที่ให้ลูกพิสดารมากเลยครับ
สุดยอด
น่าจะเป็นควายที่ให้ลูกแกรนด์แชมป์เยอะที่สุดครับเงินอุทัย
น่าจะแมนน่าจะแมน
ครับ พวกบิ๊ก
ควายควายโบราณมันเห็นลูกดีเนาะควายสมัยเก่าดิ
คือเขาอาจจะเป็นควายที่พันธุกรรมดีมากแต่อาจจะโดนเลี้ยงที่แบบบ่อุดมสมบูรณ์บ่บ่คือสมัยนี้นะครับ
น้ำขาดน้ำเลี้ยงมันเถอะ
ครับอาจจะกินเฟื่องกินหญ้าแต่พันธุกรรมในตัวนี้เนี่ยจะเต็มเป๊ะครับ
อืม
แต่ตกบ้านรุ่นลูกรุ่นหลานนี่นะไมแต่ได้เขาคอกดีๆเลี้ยงดีๆกับโอ้เนาะมัน
ผมยังถือว่าเป็น ใจลูกดีสุดเลยสำหรับผมนะเป็นพ่อควายแบบสุดยอดเลย
ถ้าพี่บุญว่าดีก็คือดีแล้วเพราะว่าเลี้ยงควายมาอย่างนี้ตำนานแชมป์กันนะ
ผมโชคดีได้อาจารย์ดีครับ <laughs> ภูมิกับเพิ่นอาจารย์
สิทธิ์สิทธิ์สิทธิ์มีครู
ภูมิกับอเนกครับผู้ปูทาง
อืม
เพิ่นพาเดิน ตามทางคอนกรีตเลย
โอ้
บ่ได้หลงทางครับ
บ่ได้ย่างกับป้าเขาดงเนาะพี่เนาะ
<laughs> ไปหาเพิ่นเมื่อแรกเพิ่นบอกว่า
อืม
เพิ่นถามเลยครับว่าสิทางทางย่างเองหรือสิเดินตามทางคอนกรีตต่อยอดเอาเนี่ย
อืม
ครับ
ยอด
ก็นำแนวทางเพิ่นมาใส่ในการพัฒนา
ฟาดแข้งขา เรื่องเรียบเรื่องเท่านี่ไม่ต้องห่วงเลยเนาะ
ครับ กีบเล็บแน่นเป๊ะกะล่าขว่ำครับแน่นกีบหนา
หยิบใหญ่พร้อม
ครับ ลักษณะพ่อพันธุ์ที่ดีครับรองรับน้ำหนักได้ดี
ก้อยก็งาม ก้อยเบอร์สี่ปังเซิงซางเด้ก้อยคือดิ
ถามว่าแต่งเล็บพวกเนี่ยเขาแต่งมาเขาก็แต่งบ้างแต่ว่าบ่ค่อยได้อหย่างโดยมากแต่งเพื่อสุขภาพซื่อครับ
อืม เนาะว่าได้แต่ง
เพราะว่า โดยพื้นฐานเขาเป็นเหล้านี่มันกีบเล็บดีอยู่แล้วครับหนาเล็บดี
เอ๊ะผมมาก้อยแม่ก้อยมันเก็บดีแท้ก้อย
ง่อนดีเก็บดีเลยครับ
เออก้อยงอนเก็บดีขนาดนั้นก้อยเลย
ครับ
โอ้งามงามอีกเบิด มีจำเสื้อที่เนี่ยพวกขอ แบกไปใส่
ครับ
โอ้
ครับ หน่อยมันเป็นติดมันเป็นตลกจังหน่อยอ่ะเขามันจะใหญ่เกินโต
<laughs> เนาะ พอได้อายุเนาะพี่เนาะ
ครับ ควายพวกนี้
พอได้อายุมานี่งามครับ
ภูมิกับอเนกทำนายไว้เป๊ะ
ต้องเสียอาจารย์แหละ
แมน
ประสบการณ์หลาย
แมนครับ บางอย่างอ่ะเขาบ่ต้องไปลองเรียนรู้ไหมครับเพราะว่า ควายมันใช้เวลาในการทดลองโดน
แล้วก็
ให้เขาเสียเวลาบางคนถึงกับหลงทางด้วยกันครับ
สวรรค์